สวัสดีครับ มาพบกับผมเต้บดินทร์กับรายการ Kuruma Baka ทางช่อง headlightmag Channel คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์นิสสันนาวาร่าก็ใน gen นี้นะครับได้เปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถ้านับกันในเวลาจริงๆแล้วเนี่ยก็ล่วงเลยมาถึง หก ปีแล้วนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาอันสมควรที่เขาจะได้รับการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ปรับดีไซน์หรือว่า minor change ครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับจะได้รับการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง และดีไซน์รูปลักษณ์รถยนต์คันจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะพาไปชมกันครับ คุณผู้ชมครับและนอกจากรถยนต์กระบะนิสสันนาวาร่าที่มาเปิดตัว Minor Change ในงานวันนี้แล้วเนี่ยนิสสันก็ยังนำพาเอากระบะดัตสันนะครับซึ่งเป็นต้นตระกูลของนิสสันนาวาร่ามาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับทำให้เราเห็นว่ารถยนต์กระบะเมื่อก่อนเนี่ยมีไซส์หรือว่าขนาดที่ค่อนข้างเล็ก มากๆเมื่อเทียบกับกระบะในยุคปัจจุบัน คุณผู้ชมครับเรามาอยู่ตรงส่วนด้านหน้ารถนิสสันนาวาร่าใหม่กันดีกว่านะครับต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือกระจังหน้าแบบ interlock นะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิสสันไททันนิสสันไททันนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่มิตซูบิชิไททันนะครับตรงนี้นะฮะก็ถือว่าให้ความบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นสีดำเงาตรงนี้แบชเนี่ยคำว่านิสสันเนี่ยก็ได้รับการดีไซน์สีแดงใส่เข้าไปในส่วนของไฟหน้าตรงนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ส่วนตัวแล้วชอบมากๆและถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือไฟหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์แบบ Quad แอล อี ดี นะครับโดยจะมีลูกแก้ว สี่ จุดด้วยกันนะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ C shape นะครับต้องอธิบายก่อนว่าตัวไฟ สี่ จุดข้างในเนี่ยไม่ได้ติดตลอดเวลา สี่ ดวงนะครับเขาจะมีไฟสูง สอง ดวง แล้วก็ไฟต่ำ สอง ดวงนะครับตรงนี้ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะฮะในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็เป็นดีไซน์ที่ส่วนตัวรู้สึกว่าลงตัวมากๆ คุณผู้ชมครับในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับนิสสันนาวาร่าตัว Minor Change นี้นะครับได้รับการปรับดีไซน์โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิสสันไททันนะครับในตลาดโลกนะครับเขาก็ได้คิ้วเป็นแบบดำด้านพร้อมกับแถบทับทิมนะครับได้มา สี่ จุดเลยส่วนตัวรู้สึกว่าสวยงามดีนะครับในส่วนของ ล้อก็ได้ล้ออลลอยที่เป็นแบบดำเงานะครับมีขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งนิสสันก็เคลมว่าล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยเหมาะแล้วสำหรับการที่ขับรถคันนี้ไปลุยทางวิบากนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือกระจกบานหน้า สาม บานนะครับเขาบอกว่าเขาให้กระจก Acoustic Glass มาด้วยนะครับในส่วนของบันไดข้างก็ได้รับการดีไซน์ใหม่นะครับโดยรวมเนี่ยด้านข้างเนี่ยก็รู้สึกว่าดุดันแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ finishing ค่อนข้างดี ในส่วนของด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าโคมไฟทั้งโคมเลยเนี่ยได้รับการดีไซน์รายละเอียดข้างในใหม่นะครับเขาได้มีการดีไซน์ไฟหรี่ข้างในเนี่ยเป็นแบบ C shape นะครับเหมือนกับไฟหน้านะครับให้มันสอดคล้องกันแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยยังคงเป็นหลอดไส้ปกติอยู่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับในส่วนของด้านหลังฝาท้ายนี่คุณผู้ชมมีคำว่านาวาร่าสวยงามมากแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกล้องมองหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นแบชนิสสันนะครับเป็นสีแดงอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมาจากรุ่นเดิมนะครับก็คือสปอยเลอร์หลังฝังอยู่ในฝาท้ายด้วยนะฮะตรงนี้ ก็ถือว่ามีระบบช่วยผ่อนแรงด้วยคุณผู้ชมนะโอ้ยเบามากคุณผู้ชมมีระบบช่วยผ่อนแรงนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามีฟังก์ชันอะไรที่โดดเด่นไหมคู่แข่งอย่าง Ford เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันที่เป็น ฝาท้ายที่เปิดปิดไฟฟ้าแล้วตรงนี้ยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับนอกจากดีไซน์นะฮะ คุณผู้ชมครับเรามาดูภายในกันดีกว่า ก็จะบอกได้ว่าภายในเนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเขาได้มีการปรับอุปกรณ์แล้วก็ปรับดีไซน์ใหม่นะครับมาเริ่มที่ตัวเบาะดีกว่าตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะทรงเดิมนะครับแต่ว่าเขาได้มีการเปลี่ยนวัสดุให้มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่เป็นปุ่มๆเนี่ยเขาเคลมมาว่ามันช่วย support หลังนะครับทำให้นั่งสบายขึ้นนะครับในในการเดินทางไกลๆนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนี่ตัวสัญลักษณ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับให้รู้ว่ารุ่นนี้คือรุ่นท็อปแล้วก็เป็นรุ่นขับสี่แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจเบาะปรับไฟฟ้าจริงๆเนี่ยก็ต้องไปเล่นรุ่น สองจุดสาม Twin Turbo วี แอล ในส่วนของระบบ Infotainment นะครับก็ได้ Infotainment แบบ Built-in มาเลยคุณผู้ชมนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าดีไซน์ลงตัวมากๆนะครับรุ่นนี้เป็นหน้าจอ Touchscreen นะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบที่รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ทั้งสองระบบเลยตรงนี้นะครับปุ่มปรับอากาศเนี่ยได้รับการดีไซน์ใหม่นะครับซึ่งเขาก็ได้เอาดีไซน์ที่เป็นแรงบันดาลใจจาก Nissan Sylphy Nissan Pulsar มานะครับมาตรงนี้ก็ดูลงตัวมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็มีการตกแต่ง trim ที่เป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับตัดด้วยโครเมียมก็ดูหรูหราไฮโซดีนะครับแต่ส่วนที่ต้องติหน่อยคุณผู้ชมก็คือไอตัวพนักพิงแขนเนี่ยก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนเดิมคือมันเหมือนว่าเวลาถ้าเราขับขี่อยู่แล้วเราจะจะพิงแขนเนี่ยเราก็ต้องถอยแขนไปนิดนึงนะครับเนี่ยก็ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับตรงนี้ก็มี ที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ระบบขับสี่นะครับ ตรงนี้ก็ใช้การหมุนมือเอานะฮะ ในส่วนของมาตรวัดนะครับ ก็ได้มีการปรับนะครับจากจอ ที เอฟ ที เนี่ยเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นระบบ สาม ดี ด้วยนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยหน้าคู่แข่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้หน้าจอแบบ digital display มานะครับ อีกจุดหนึ่งที่ปรับปรุงก็คือพวงมาลัยนี่คุณผู้ชมได้รับการดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็มีแบชนิสสันที่มีคำว่านิสสันสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าลงตัวแล้วก็ก้านพวงมาลัยเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ให้ความกระชับ แต่คอนโซลคุณผู้ชมก็ยังคงเป็นคอนโซลแข็งพลาสติกอยู่นะฮะ ไม่ใช่บุนุ่มมาอย่างใดนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะยังสู้คู่แข่งเขาไม่ได้นะครับแต่ว่าแปลกมากๆรุ่นท็อปนะครับ ในนาวาร่าก่อน Minor Change เนี่ยเขาให้กระจกมาสองข้าง แต่อันนี้มันเหลือแค่ข้างเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังผู้โดยสารดีกว่าว่านั่งเราจะเป็นอย่างไรบ้าง มาแล้วนะครับ นั่งข้างหลังนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของเบาะรองนั่งเนี่ยนิสสันก็เคลมมาว่าเขาได้มีการดีไซน์ใหม่เพื่อให้ตัวเบาะรองนั่งเนี่ยมันมีมันมีความยาวมากขึ้นนะครับเพื่อ support ขามากขึ้นแต่ส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรนะฮะตรงนี้มันก็ยังเหลือๆอยู่นะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนั่งแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันขาดขาดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ในส่วนของ legroom ก็เหลือนะครับ headroom ก็เหลือนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาก็ให้ที่วางแขนมานะครับก็ครบครันดีแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเพราะคู่แข่งเขาก็มีกันแล้วนะครับแผงประตูด้านข้างตรงนี้ก็ยังเป็นพลาสติกแข็งหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็มีจุดเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ โอ้ฝากระโปรงหนักเอาเรื่องนะครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์นะครับก็มาพร้อมกัน สอง รุ่นใหญ่ๆ นั่นก็คือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี แบบดีเซลเทอร์โบนะครับ กับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสี่สูบแบบ สองพันสามร้อย ซีซี เครื่องยนต์ สองจุดห้า Mid Power เป็นเครื่องยนต์รหัส วาย ดี สองห้า ดี ดี ที ไอ ดีเซล สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สองจุดห้า ลิตร พ่วงระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร ที่ สองพัน รอบต่อนาที อีกรุ่นเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสาม Mid Power เป็นเครื่องยนต์รหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ดีเซล สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สองจุดสาม ลิตร พ่วงระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ที่รอบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที และอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น สองจุดสาม เทอร์โบคู่ High Power เครื่องยนต์รหัส วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ที ดีเซล สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สองจุดสาม ลิตร พ่วงระบบอากาศ Twin Turbocharge ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่รอบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่รอบ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ในส่วนของช่วงล่างและพวงมาลัย คราวนี้นิสสันก็ได้เคลมว่าเขาได้ปรับปรุง setting ใหม่ ซึ่ง feeling จะเป็นอย่างไร ทีนี้เราก็ต้องรอพี่จิมมี่มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกทีนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาใน Nissan Navara รุ่น Minor Change นะครับ ก็ได้แก่ระบบป้องกันการลื่นไถล Active Brake Limited Slip Differential System ระบบควบคุมเสถียรภาพของรถขณะลากจูง Trailer Sway Assist ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Intelligent Emergency Braking ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง Lane Departure Warning ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning ระบบเตือนเมื่อมีวัตถุตัดผ่านขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ ระบบควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องทาง Lane Intervention ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assist ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เอ วี เอ็ม และระบบตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุรอบคัน เอ็ม โอ ดี คุณผู้ชมครับสรุปเลยนะครับก็ New Navara เนี่ยได้เพิ่มทางเลือกเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับ พร้อมกับใส่ระบบความปลอดภัยขั้น Advanced เข้าไปนะครับ และได้ปรับดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในให้มีความลงตัว และก็สดใหม่มากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยยังเพิ่มรุ่นตกแต่งพิเศษจากโรงงานนั่นก็คือรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ เข้าไปชนกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Revo Rocco Isuzu V-Cross Mitsubishi Titan Athlete และ Ford Ranger Wildtrak ซึ่งราคาก็จะเป็นไปตามนี้ครับ และสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมของรถยนต์รุ่นนี้ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท headlightmag ดอท คอม ของเรา และอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วย เวลาที่เรามีคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับวันนี้เต้บดินทร์กับรายการ Kuruma Baka ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ